สตอ
ไปทางเมืองหอนบ่ค่อย
เหลือได้จากปู อืม เนื้อหลายค่ะเอา ค่ะทุกคนปู
โอ้ยมัน
วันนี้ออกนอกสถานที่จ้ะ
จะใส่ไอ้นี่แล้วเหรอ เธอก็จะได้เอาเสียงแบ้บ
โอ นี่เลยค่ะ ขออนุญาต ไปทำความสะอาด อีกถุงนึงอ่ะ ที่ไม่ใช่ถุงสีทองอ่ะ อีกถุงธรรมชาติอ่ะ มันก็ขยับมาใกล้ๆดีไหมแม่ นี่นี่ อันนี้รสธรรมชาติไม่ปรุงแต่ง
ซิมได้นะซิมได้นะ
ได้ไอ้ที่หมุนมันอยู่ตรงนี้นี่ ข้างล่างในตะกร้า เอ้าจานที่นี่ใบเดียวกับที่นี่
ฉันต้องทำอะไรช่วยบ้าง อันนี้ล้างมายัง
เธอ เธอฉันล้างเธอไม่ต้องทำเลยอันนี้ เธอแกะอันนี้ได้ไหมล่ะ แกะเป็นปะล่ะ
บอ
มาข้าวแกเป็น
ตะแกะ
เธอแกะเป็นเนาะ
เอาแกว่าไม่ได้แกะปกติเหรอ ก็อยากลองเลย
เอาลืมไปว่าตั้งกล้องหามเอ้ย ปิกนิกค่ะ เขาใส่น้ำแข็งมาแบบดีเลยอ่ะ
สู้บอกบกวะ
อืมมันต้องบอก
ใช่ใช่เหมือนมาบกคือแบบ
แต่
อันนี้รสรสนมเหรอ
อืม
ปูบักง่ายเลยจ้า ว่าแม่นอีกาบนะคะทุกคนอีกาบมันนี่กาบ นี่คนอื่นเขาอาจจะบ่ฮู้ว่าอีกาบมันคืออย่างเนาะ อันเป่าแตกพอละได้อีกาบออกไม่มา <laughs> ถ้าเป่าแตกนี่หูเลยอีกาบคืออหย่างนี่เด้อจ้าบักเมกะสิทูบจังสี่นี่จังสี่เด้อจ้า เขียงน้อยบักเมซื้อมามีประโยชน์มากเลยค่ะ
ทีนี้มันเก่งแท้ๆเลย ดูบอก
อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน มาจ้า เอาให้ เธอฉันลืมยาเธออีกแล้วว่ะ เปล่าไรเหล่งกูไร
ถ้าสีเศร้าแล้ว
<laughs> เอาไว้ใช้รอบหน้านะ
โอ๊ย สิกูกัดอยู่ทุกรอบปะนั่น
อืม
ยังก็กัด
เดี๋ยวมึงก็กัด
อย่าเหี่ยนะ
ว่าเฮีย มาจ้ะ ตำ
อืม
แถวไปแล้วล่ะ
ครับนี่อย่างน้ำแข็งส่วนตัวต้องเยอะใจ
เก่งเฮ็ดงานแล้วเหรอนะ
แค่แนวมันบ่มันเป็นแบบงัดเอาเลย
นี่เด้อจ้ะกุ้งสดบักมี่เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วจ้ะกุ้งสดนี่เฮ็ดมาจากบ้าน
แล้วงัดตะเกียบ
เครื่องของเฮาเด้อจ้ะ ออกมาปิกนิกจ้ะทุกคนจ้าเนี่ย
ที่จริงวันนี้ตรุษจีนนะเธอต้องทีมตรุษจีนนะ
อันนี้ เออเฮาก็บ่แต่งชุดจีนมาตุปูติปิอยู่แถวนี้
อืม
น้ำตาลเด้อจ้าบ่แม่นผงชูรส ใส่หลายไป ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาร้าแม่เหรียญนั่นเองใส่ลงไปโลดจ้ะ แซ่บ
แต่ว่าตั้งแสบอีหลีเด้
หอมคัก หอมคักหอมแน่
มันแบบรสมันบ่เข้ม
เสียดายไม่มีบักกอกเนาะ
งานไม่หาประกอบวะนี่คือตะวันกำลังแบบพอแสงลำไรเลย
อ่ามึงเอ้ย นี่จ้ะ ใส่ลงไป ป๊าดเฉพาะกุ้งก็น่ากินแล้วอะ นี่อันนี้อีกบัดทีนี้อืมไป จวด นี่เด้อจ้าบักมี่แซมแข็งไว้แบบนี้เลยจ้ะ ล้างก่อนจั่งเอามาแช่ไว้อีกรอบเด้อจ้ะ พยาธิแข็งหมดแล้วล่ะ อืม เป็นจั่งใดบัดนี้ เทเลย อื้อหือ ฉ่ำมากแม่ เบิ่ง นี่เลยจ้าเบิ่งเบิ่ง โอ้ย แซ่บๆยามเย็นบรรยากาศดีๆจ้ะเบิ่งสตอเด้นี่ เจ้าก็บ่พายข่อยเลยเนาะจักหน่อยเนาะ สวัสดีจ้าอยู่กับบักมี่เด้อจ้าอยู่กันหลายคนแต่ว่าออกกล่องผู้เดียวเด้อจ้า ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คของบักมี่เด้อจ้านี่ เป็นจั่งใดจ้า บ่เห็นหยังเลย มาจ้ะ <laughs> โอ้ย ยังแหงแล้วจ้ะค่ำมืดแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวบักมี่สิพากินตำจวดจวดเบิ่ง เป็นตาแซ่บแห้งค่ะ นี่มากุ้งก่อนเลยเด้อ อื้อหือนี่เด้อจ้ะบักมี่สิฟ้าวเฮ็ดคลิปแล้วก็มันสิค่ำก่อนจ้ะบ่ท่าแล้วเด้ออืม
ฟังจากเสียงฟังจากเสียง
มาเด้อจ้ะอืมเบิ่งปูหน่อยจ้ะสดสดสดคักสดแน่เบิ่งจ้ะเออกินเลยกินเลยอืม
ก่อน
จวดนี่จ้ะกุ้งสดอืมยอดอ่อนทานตะวัน
ป๊าดพริกนะ
<laughs>
สุด
สดปะ
สุด กินข้าวคำเดียวคือแบบ
หูเรื่องเลยเนาะ
อืม รู้เรื่องเลย
จวดเลย
ป๊าดถ้ากินเผ็ดขนาดนี้เลยติ
มาเด้อจ้ะ เอาอีหลีบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเด้อจ้ะเนาะ
ป๊าด
กินของดิบๆก็ต้องกินให้มันเผ็ดๆแซ่บๆมันจั่งสิดับคาวเนาะจ้ะข้าวเดียวเบิดบ่อืม <coughs> เบิ่งจ้ะลมเย็นแห้งจ้ะ
อากาศดี สุรินทร์หนาวมื้อนี้
อืมมื้อนี้สิหนาวแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะอืมสะตอ
แต่เขาว่าปีนี้อากาศหนาวเดะ หนาวทางแบบทางทางเมืองหนาวนะ
อืม
ทางเมืองร้อนบ่ค่อย
นี่เด้อจ้ะปูอืมเนื้อหลายคักเอากุ้งสด
แฮ่งแช่เย็นเย็นแฮ่งแบบอันนี้นะ
เนาะ
มันแซ่บ
อืมอืมกาบมันอร่อย มาปิกนิกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ปิกนิกตอนเย็นเนาะ
อืมข้าวปุ้นก็แซ่บ เหนียวไหมมันแบบมันเฮ็ดสดใหม่ๆเลย
ร้านนั้นมันเฮ็ดเองจ้ะ
อืม
ตรงทางโค้งไหม
บ่แม่นของตลาดแม่นบ่
บ่
ว่าอยู่มันคือหนุ่มหนุ่มน่ะ
อืม แซ่บบักคักจับแม่ อืมดูดคักแท้ กินก่อนเผ็ดก่อนเด้อจ้ะ บักเขือเทศราชินี อืม ฝ้าวกินบ่แม่นหยังเด้อจ้ะพระอาทิตย์สิหนีแล้วพระอาทิตย์
ไอทิศ
อืม บักมี่สิขอตัวลาไปเด้อจ้า อืม แซ่บแห้งจ้ะ อืมอืม สำหรับคลิปนี้บักมี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า มันสิค่ำแล้วแม่จ้า เดี๋ยว
กินต่อ
กินต่อกันหลังไมค์จ้าทุกคนหลังกล่องเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า